สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำหน่อยนะคะ วันนี้วันที่ 14 เมษายนนะคะ ราคาทองคำเริ่มที่ time frame weekly เลยนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้าเหรอ เพิ่งไปทำ new high ใหม่นะคะ ทองคำนะคะ ในรอบนานมาแล้ว ตั้งแต่ทำลายสถิติปี 2012 ไปแล้วนะจ๊ะล่าสุดแล้วที่ time frame weekly นั้นตัวเทรนก็เป็นขาขึ้นนะคะ แล้วก็เทรน CCI บ่งชี้ว่าที่ time frame weekly เองเนี่ย มีแรงซื้อค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แรงซื้อยังไม่ตกนะ แต่ว่านี่มันเป็น time frame ใหญ่มากเลยนะคะที่ weekly แต่ว่าตอนนี้เกิดสัญญาณ red dot แล้วก็สัญญาณ overbought แล้วนะคะที่ time frame weekly เพราะฉะนั้นใน time frame ย่อยนะคะ ราคาก็มีโอกาสย่อตัวได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเช็คใน time frame D1 ก่อนนะ ที่ time frame daily นะคะ ก็จะคล้ายๆกับที่ time frame weekly เมื่อกี้ คือมีสัญญาณ red dot เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็มีสัญญาณ overbought นะคะ ก็คืออาจจะกดดันให้ราคาย่อตัวลงมาก่อนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเทรนก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ แต่ตัวสัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าตอนนี้แรงซื้อนะคะ มันพักตัวที่ D1 นะ แล้วก็แรงขายนั้นก็ไม่มีเลยนะคะที่ D1 แต่ว่าใน time frame เล็กกว่านี้อาจจะมีการเคลื่อนไหวที่รุนแรง เพราะว่านี่มันเป็น time frame ใหญ่มาก มาดูที่ H4 นะจ๊ะ ที่ H4 ก็จะคล้ายๆที่ time frame daily นะคะ ก็คือมี red dot แล้วก็ overbought เหมือนกันนะคะ แล้วก็สัญญาณเทรนตอนนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ว่าเทรน CCI บ่งชี้ว่าตอนนี้แรงซื้อนั้นหมดนะคะที่ H1 แล้วก็แรงขายเริ่มก่อตัวขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสย่อกลับได้ใน time frame เล็กนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเช็คที่ H1 ก่อนนะ ที่ H1 นะคะ เมื่อเช้าราคามีการย่อตัวลงมานะ ขึ้นไปสร้าง resistance ใหม่ล่าสุดที่เป็น new high ตรง 1725.51 นะคะ แล้วเมื่อเช้ามีการย่อตัวกลับลงมา เพิ่งจะทดสอบแนว support ใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นมาตรง 1711.16 นะคะ แล้วทีนี้ที่ time frame H1 เองเกิดสัญญาณ blue dot แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะบ่งชี้ได้ว่าอาจจะทำให้ราคากลับตัวขึ้นไปก่อน หรือว่าถ้าจะมีแรงลงเนี่ย มันจะลงช้านั่นเองประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเทรนด์ของตัวที่ H1 นั้นก็ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะคะ เป็น bullish อยู่นะคะ แต่ว่าตัวสัญญาณเทรนด์ CCI นั้นบ่งชี้ว่า ตอนนี้แรงขายที่ time frame H1 นั้นมาเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งทดสอบ support ที่ 1711.16 เนาะ มีโอกาสที่ราคาจะทะลุ support นี้ลงมาได้นะคะ ในกรณีที่แรงขายมันไม่ตกเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคาดการณ์กันก่อนว่ามีโอกาสจะย่อได้ถึงไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ตามดูที่ time frame H1 กับ H4 นะ ในกรณีที่ตอนนี้ H1 แรงขายมันก่อตัวมาแล้ว แล้วก็มาเต็มแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าที่ time frame H4 อ่ะมันยังน้อยอยู่ ถ้าในเคสที่ time frame H4 นะคะ แรงขายสามารถที่จะก่อตัวขึ้นมาเต็มได้ ใน time frame นี้นะคะ ราคามีโอกาสย่อลงมาได้ถึงนี่อยู่เหมือนกันนะคะ ภายในวันนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้เราติดตามดูราคาก่อนนะคะ เลเวลแรกที่อาจจะปรับตัวลงมาถึงได้นะคะ ในเคสที่เขาผ่าน support นี้นะ support ที่ 1711.16 มีโอกาสปรับตัวลงมาได้ถึง 1690 นะคะ หรือว่าถ้าที่ H4 ยังคงมีแรงขายมาต่อเนื่องได้ มีโอกาสปรับตัวลงมาถึงได้ถึง 1673.72 เหมือนกันนะวันนี้นะ แต่ว่าอาจจะลงช้าๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือสัญญาณ Blue Dot เริ่มมาแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะไม่ผ่าน support นี้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วทุก time frame เลยเป็นขาขึ้นหมดแล้วนะคะ แต่ว่าแรงขึ้นมันหมด มันก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวกลับลงมาก่อนนั่นเองนะคะ ไปดูที่ M15 ได้เลย M15 ตอนนี้ก็เป็นขาขึ้นเหมือนกัน แล้วก็